กราบสบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน สองสาวลาวเซโน แต่ว่ามีคนเดียวคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> สาวบุภาอยากมีแฝดเด้อพี่น้อง <laughs> ซึ่งมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ สาวบุภาก็หากะมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าโรคกระเพาะกำเริบมาเป็นเวลาสองวันเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่สาวบุภาได้เฮ็ดคลิปแจ้งพ่อแม่พี่น้องไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ โรคกระเพาะกำเริบแสบท้องแรงพี่น้องเฮ็ดคลิปลงบ่ได้เนาะ สาวบุภาก็ได้ไปหาหมอแล้วก็ได้ไปต่อยามากินเนาะพี่น้องเนาะ อาการก็หากะไข้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมีแรงได้มาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> มื้อนี้เราก็สิเว้าสิแปลกๆหน่อยหนึ่งเนาะ ปากเราก็ติยากยากเพราะว่าเราเจ็บปากพร้อมพี่น้อง สาวบุภาน่ะปากเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาพบกับช่องสาวบุภาก็จะมีแต่เรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ช่องผู้ป่วยเนาะ จั่งใดก็อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อพี่น้อง <laughs> ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวบุภาก็จะมาเฮ็ดคลิป อ่า reaction เนาะพี่น้องเนาะ จะมานำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ อ่า ความรักสองฝั่งโขงของพี่น้องไทยลาวเราเนาะพี่น้องเนาะ จะมานำเสนอคลิปในหัวข้อเรื่องสาวลาวรักประเทศไทย ลืมประเทศไทยบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เราจะมารับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันว่า อ่า เป็นหยังสาวลาวจึงลืมประเทศไทยบ่ได้ มีเหตุผลและสาเหตุอันใดเนาะ สาวลาวจึงลืมประเทศไทยบ่ลงนะพี่น้อง ซึ่งคลิปนี้เนาะสาวบุภาก็ได้มาจากช่องของพี่ผัด ช่องของเอื้อยผัด หรือว่าช่องลาวเกิร์ล Official เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณคลิปต้นฉบับ แล้วก็ขออนุญาตนำคลิปเพิ่นมา reaction เด้อ ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กด Subscribe เนาะ เพราะว่าตอนนี้พี่น้องผู้ติดตามสาวบุภาใกล้จะฮอด สองหมื่น คนแล้วเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กด Subscribe ถึง สองหมื่น ซับไวๆเด้อพี่น้อง <laughs> แล้วก็อย่าลืม อ่า คลิปต้นฉบับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวบุภาจะแปะลิงก์เอา อ่า ของเพิ่นไว้ที่ใต้โพสต์เนาะ ฝากไปให้กำลังใจเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง อ่า เอาเป็นว่าเว้าหลายก็สิเป็นการยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปนำกันเนาะว่าสาเหตุที่สาวลาว อ่า เป็นหยังจึงลืมประเทศไทยบ่ลงเนาะ เราจะไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยพี่น้อง ไปกันเลย
กราบสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลาวเกิร์ล Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเองทักทายสบายดีเนาะพี่น้องในมื้อนี้พัดก็มีคลิปมาต้อนมาฝากทุกท่านอีกแล้ว คลิปนี้ก็คือสิเป็นคลิปพิเศษเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมานะพัดได้นำเสนอเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับทางประเทศไทยไปหลายคลิปเนาะก็มี เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นทางเก่าและที่เข้ามาใหม่ เข้ามารับเบิ่งรับชมคลิปของพัด บางคนเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฮู้จักพัด และบางคนเพิ่นก็ยังสงสัยเนาะว่าพัดนี่เป็นไผ แล้วเรียนจบอีหยังมา แล้วเป็นหยังคือรู้จักเรื่องราวของประเทศไทยดีแท้จั่งซี้นะ ในมื้อนี้พัดก็เลยสิมานำเสนอเรื่องราวของตัวเองให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งได้ชมและก็ได้ฟังไปนำกัน ไผบ่อยากเบิ่งก็อย่าพี่น้องยินดีนำเสนอเนาะ เผื่อว่า เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่นหากเข้ามาติดตามพัดหั้นนะสิได้รู้จักพัดหลายขึ้นเนาะ สำหรับในมื้อนี้เราก็ไปเบิ่งไปชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยพี่น้อง ไป
ก่อนอื่นหมดเลยพัดก็สิขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนอีกเทื่อนึงเนาะ สำหรับพัดเองมีชื่อว่านางพัตตา ศรีวลิสา อายุ ยี่สิบแปด ปี ปัจจุบันนี้พัดอาศัยอยู่ที่บ้านเหล่าคา เมืองหินบูน แขวงคำม่วน สปป.ลาว ในชีวิตของพัด พัดเกิดในครอบครัวลูกชาวนาเนาะพี่น้อง พ่อของพัดประกอบอาชีพเป็นนายครูสอนนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนประถมในหมู่บ้านนี่แหละ ส่วนแม่ของพัดก็คือเป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ในครอบครัวของพัดมีอ้ายน้องร่วมสายเลือดนำกันอยู่สี่คน พัดเองแม่นเป็นลูกผู้ที่สอง ส่วนทางด้านการศึกษาหลายคนสงสัยว่าพัดเรียนจบหยัง พัดเองเรียนจบแค่ชั้นม.ปลายเท่านั้นเนาะ ส่วนเหตุผลที่พัดตัดสินใจบ่ไปเรียนต่อก็เพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัวนี่แหละพี่น้อง หลังจากนั้นพัดก็ได้ตัดสินใจเข้าไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทย หลังจากที่พัดเดินทางไปฮอดกรุงเทพแล้วงานทำอิฐที่พัดได้เฮ็ดก็คือเป็นพนักงานขายเครื่องอยู่ในห้างหรูแห่งหนึ่งแถวแถวพระรามสามเนาะพี่น้อง พัดเองได้อาศัยทำงานอยู่ที่พระรามสามนี่เป็นเวลาหลายปีเนาะ แล้วก็ได้เปลี่ยนงานจากที่ขายเครื่องอยู่ในห้าง ไปเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่ภัตตาคารเดอะไชน่าพระรามสาม อยู่ไปอยู่มาเป็นเวลาดนเติบแหละพี่น้อง เจ๊เจ้าของห้านเพิ่นก็ได้มอบโอกาสหนึ่งให้พัดเนาะ เพราะเห็นว่าพัดอ่านไทยเขียนไทยได้จั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยเอาพัดไปเป็นผู้จัดการอพาร์ตเมนต์ของเพิ่นที่กำลังสิเปิดใหม่ และค่าแรงที่เจ๊ให้พัดในตอนนั้นก็คือ หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน เท่ากับเงินเดือนคนไทยที่ทำงานนำกันเลยพี่น้อง และในช่วงเวลาที่พัดอาศัยทำงานอยู่ในอพาร์ตเมนต์ พัดก็เฮ็ด YouTube ควบคู่ไปนำพี่น้อง โดยเดือนหนึ่งเจ๊ให้วันหยุดพัดเดือนละสามมื้อเนาะ พัดก็อาศัยเวลาสามมื้อละท่านผู้ชม ออกไปถ่ายคลิปรีวิวกรุงเทพมหานครเนาะ บ่ว่าสิเป็นถนนหนทาง สิ่งก่อสร้างต่างๆ บ่ว่าสิเป็นโครงการน้อยหรือโครงการใหญ่พัดก็ไปถ่ายจนหมดพี่น้อง อยู่มามื้อนึงพัดก็ได้ไปถ่ายโครงการหนึ่งเนาะพี่น้อง ซึ่งเป็นโครงการระดับประเทศ ก็คือโครงการก่อสร้างสัปปายะสภาสถานแห่งประเทศไทย จนทางเพจวุฒิสภาของทางประเทศไทยเพิ่นได้ติดต่อมาขอสัมภาษณ์พัด ตอนนั้นพัดรู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจหลายพี่น้องที่เพิ่นติดต่อมาเนาะ
สุดยอดเลย เนาะพี่น้อง เก่งๆเนาะ คือเก่งอีหลี
หลังจากนั้นอยู่ต่อมาเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงนี้ก็คือพยาธิโควิดระบาดอย่างหนักในกรุงเทพเนาะพี่น้อง พ่อแม่ของพัดก็ได้โทรให้กลับบ้านด่วน พัดก็เลยตัดสินใจกลับมาบ้านเลยในตอนนั้น นับจากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้พัดก็กลับมาอยู่ประเทศลาวได้สองปีแล้วท่านผู้ชม ซึ่งก่อนที่พัดสิเดินทางกลับมาจากกรุงเทพ เจที่เป็นเจ้านายของพัดก็ยังได้พาพัดไปฉีดวัคซีนกันโควิดจนครบสองเข็มก่อนเนาะ เพิ่นจึงได้อนุญาตให้พัดมา และในมื้อที่พัดกำลังสิขึ้นรถมาบ้าน ก็มี เอฟ ซี จาก YouTube ซึ่งเป็น เอฟ ซี คนไทยแหละพี่น้อง เพิ่นยังได้โอนเงินมาช่วยค่ารถพัดอีกเนาะ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวความประทับใจก่อนที่พัดสิกลับมาอยู่บ้าน ในช่วงตลอดระยะเวลาที่พัดอาศัยทำงานอยู่ประเทศไทยแปดปีหั้น พัดก็ได้ประหยัดอดออมเก็บหอมรอมริบเนาะพี่น้อง จนได้มีเงินเก็บอยู่ก้อนนึง หลังจากที่พัดกลับมาฮอดบ้านแล้ว ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เคยติดตามพัดมาตั้งแต่ต้นก็คือสิฮู้ดีเนาะ ว่าพัดได้แบ่งเงินส่วนหนึ่งหั้นมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เรือนของเจ้าของพี่น้อง หลังจากเปิดมาได้บ่ดนพัดก็จำเป็นต้องปิดตัวลงเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวของพัด เนื่องจากว่าเจอวิกฤตเงินกีบเฟ้อนั่นเอง เครื่องของแพง พัดก็เลยได้ปิดร้านไป และเงินอีกส่วนหนึ่งที่พัดได้จากการทำงานไทย พัดก็ได้เอามาซื้อรถยนต์คันทำอิฐ คันแรกคันเดียวในชีวิตของพัดเนาะ ซึ่งในชีวิตนี้ก็บ่เคยฝันมาก่อนพี่น้องว่าสิสามารถซื้อรถยนต์คันแรกในชีวิตได้ด้วยเงินสด ตอนนั้นพัดน้ำตาไหลเลยเนาะพี่น้อง ถึงแม้นว่ารถคันนี้สิราคาบ่ได้แพงอิหยัง แต่พัดก็ภูมิใจ เพราะว่าพัดหามันมาด้วยน้ำพักน้ำแฮงและก็สองมือสองตีนของพัดด้วยความสุจริตเนาะพี่น้อง และนอกจากนี้เงินส่วนที่เหลือพัดก็ได้เอามาลงทุนเฮ็ดสวนยางพาราเนาะพี่น้อง ในปีทำอิฐที่พัดกลับมาฮอดบ้านหั้นหลังจากที่ปิดร้านขายเฝอแล้ว พัดก็ได้เอาแฮงทั้งหมดของพัดมาลงที่สวนยางนี่แหละท่านผู้ชม ซึ่งพัดลงทั้งหมด สี่พัน ต้นเนาะต้นยางพารา ในตอนนี้ที่ทุกท่านเห็นในคลิปนี้ก็คือมีอายุได้หนึ่งปีแล้ว เนื้อที่ทั้งหมดที่พัดปลูกยาง สี่พัน ต้นนี่ก็คือมีเนื้อที่ประมาณ หกสิบ ไร่เนาะพี่น้อง
หกสิบไร่ ประมาณสิบเฮกตาร์เนาะพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ
เบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วหลายๆท่านก็คือสิหายสงสัยแล้วล่ะเนาะว่าเป็นหยังพัดจั่งรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆในประเทศไทยเป็นอย่างดี เพราะแบบนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าพัดเคยอาศัยอยู่ประเทศไทยนะเป็นเวลาหลายปีเนาะ และก็ช่วงเวลาที่พัดอาศัยอยู่ไทยหั้น พัดก็ได้ไปถ่ายคลิปอยู่บ่อนนั้นบ่อนนี้ จึงเฮ็ดให้พัดมีความคุ้นเคยเมื่อได้เว้าถึงประเทศไทยแล้วก็คือรู้สึกว่ามันเป็นงานถนัดของพัดเนาะ เหมือนกับเป็นบ้านหลังที่สองเลยก็ว่าได้เนาะสำหรับพัดกับประเทศไทย และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่พัดได้รับจากการไปทำงานประเทศไทยนอกจากเงินแล้ว พัดก็ยังได้รับประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ได้พบเจอกับคนดีๆบ่ว่าสิเป็นเจ้เป็นเฮียเนาะที่เคยเป็นเจ้านายของพัดหั้นนะ ทุกมื้อนี้ถึงแม้นว่าพัดสิกลับมาอยู่บ้านเป็นเวลาสองปีแล้ว พัดเองก็ยังติดต่อกับเจ้ทาง ไลน์ ได้ตามปกติเนาะพี่น้อง และเพิ่นก็ยังถามอีกเนาะว่ามื้อใดพัดสิกลับไปทำงานอีกจั่งซี้นะ และนอกจากนี้ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยที่เพิ่นได้ติดตามน้องพัดมาตั้งแต่ต้น เพิ่นก็ยังถามตลอดเนาะว่ามื้อใดพัดสิกลับไปทำงานประเทศไทยอีกจั่งซี้นะ
เป็นจั่งใดกันแน่พี่น้องหลังจากที่ได้ฮู้เรื่องราวในชีวิตของพัดแล้ว หวังว่า เอฟ ซี หลายๆท่านที่คอมเมนต์ถามเข้ามาก็คือสิเข้าใจแล้วเนาะถึงเหตุผลที่พัดเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับทางประเทศไทย แล้วก็เรื่องราวในชีวิตของพัดที่หลายๆคนยังบ่ทันได้ฮู้จักจังซี่นะก็สิมีประมาณเท่านี้เนาะพี่น้องในคลิปนี้ ในคลิปหน้าพัดสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับโครงการหยังให้เบิ่งก็ถ้าติดตามรับเบิ่งรับชมไปนำกัน สำหรับในคลิปนี้พัดก็สิขอพักสมองหนึ่งวันก่อนท่านผู้ชม มื้อหน้าพัดจังสิเฮ็ดคลิปดีๆเกี่ยวกับทางประเทศไทยออกให้ทุกท่านได้เบิ่งเนาะ จังใดคลิปนี้ก็ฝากคือเก่าเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเนาะ สำหรับมื้อนี้พัดต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สบายดี บ๊ายบาย
โดยสำหรับ พี เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่รับชมมาฮอดท้ายคลิปนี้เนาะก็จะรู้แล้วว่าสาเหตุที่เป็นหยังสาวลาวจึงรักประเทศไทยและก็ลืมประเทศไทยบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะก็ญ้อนว่าเพิ่นได้เคยไปใช้ชีวิตเคยได้ไปทำงานได้ไปอ่าอาศัยอยู่กับคนไทยได้ไปคลุกคลีเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแบบว่ามีความรักความผูกพันและสิ่งสำคัญในนั้นก็คือคนไทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นมิตรแล้วก็อ่าใจดีแล้วก็ให้ความช่วยเหลือต่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยแบบลืมคนไทยลืมเจ้านายไทยลืมประเทศไทยบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ไปอาศัยอยู่ทางฝั่งไทยหลายปีเนาะพี่น้องเนาะต้องว่าแปดปีพี่น้องได้เห็นหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างทางฝั่งไทยเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะมีความผูกพันเนาะพี่น้องเนาะแถมอ่าเรายังได้เจอกับมิตรภาพได้เจอกับคนดีดีเนาะก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นลืมประเทศไทยบ่ลงนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆ เอฟ ซี เบิดทุกท่านเด้อจ้าที่ติดตามรับชมและบ่ข้ามโฆษณาเนาะรับชมคลิปเรามาจนฮอดท้ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะโซภาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามรับชมในคลิปหน้าเนาะว่าสาวบุภาจะนำเสนอคลิปจะนำเรื่องราวดีๆอิหยังมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกอย่าลืมติดตามในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อจ้าและขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย